ศีรษะของคนอ่ะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแปลกใหม่ตลอด มันเป็นความท้าทายค่ะ ก็มีแรงบันดาลใจจากแฟชั่นโชว์จากงานต่างๆ มันเป็น art creative
เป็นเกียรติมากที่ได้ทำงานอยู่บนศีรษะของคน เพราะว่าแบบทุกคนก็ต้องเข้ามาหาเรา มาให้เราแบบทำผมไปงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ จากเด็กที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ได้มายืนในจุดๆนี้ก็ดีที่สุดแล้ว
ถ้าจะเลือกสายอาชีพนี้ก็ ไปได้ไกลมากค่ะ
คือมันเป็นอาชีพที่แบบติดตัวเราไปตลอดอย่างนี้ค่ะ
ช่างผมก็อาชีพที่มั่นคง
แล้วก็ทุกคนก็เรียนอาชีพนี้มาแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าของร้าน อยากจะมีร้านที่ดีๆ มีลูกค้าที่เข้ามาหาเราโดยตลอด
คุณสมบัติคุณต้องรักในอาชีพนี้จริงๆค่ะ แล้วก็เรียนรู้มันให้มากพอ ถ้าเกิดคุณชอบแล้วคุณมีความสนใจว่าอันนี้มันแบบเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ แล้วก็น่าเรียนรู้นั่นคือโกลของคุณที่จะไปต่อค่ะ ช่างแต่ละท่านเนี่ยจะมีใบรับรองไม่เหมือนกัน ใบรับรองนี้ก็เป็นเหมือนมาตรฐาน standard standard นี้ไม่ได้เป็นแค่ standard ธรรมดานะคะ มันเป็น world standard World Skill คือ world standard ทั่วโลกใช้ standard นี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่หนูภูมิใจมากเลยค่ะว่าได้มาเรียน
ภูมิใจในตัวเองที่แบบได้ก้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยากจะบอกน้องๆรุ่นต่อไปนะคะ คือถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ได้เข้ามาเรียนรู้มาตรฐานระดับโลกเนี้ยมันคุ้มค่ามากในการที่ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ
หนูคิดว่าจะไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในแฟชั่นโชว์ในต่างประเทศค่ะ